เดี๋ยวสักครู่นะครับยังยังยังไม่เสร็จครับแป๊บหนึ่ง
อ้าว
ยังยังไม่ลาครับ
ไม่จบแล้ว
สัพพะทุกขาวินาศสันติสัพพยาวินาศสันติสัพพะโรคาวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะปริวาตปติทิวาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนโทคติโยตปติชายีตปติพรหมโนอัฏฐสัพพะมโหรตังพุทโธตปติเตชะสาติสิทธิกิจจังกิจจานุกิจกิจอันใดโดยชอบที่คุณทศพลหิมพานต์นายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
จบอีก
คุณศรีไพรไทยแท้รองนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยคุณพ่อชัยชนะบุญโชติศิลปินแห่งชาติและพ่อปู่พุทธฤาษีเทพนรสิงห์คิดประกอบสร้างกิจนั้นอย่ารู้ร้างจงลุได้ดังประสงค์เทินนาสิทธิกรรมังการใดที่คิดปองฉลองพระเดชาเจ้าล่าอย่าริดอย่าล่าช้าสริดได้ดังประสงค์พลันเทินสิทธิ